สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามาเที่ยววัดผาซ่อนแก้วกันค่ะเพื่อนๆมาดูนี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาเที่ยวนะคะ เราตั้งใจมานานแล้วค่ะเพื่อนๆที่เราจะมาเที่ยวกันที่นี่นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเคยมาเที่ยวที่นี่หรือยังคะจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเพื่อนๆทุกคน ดูสิคะทางเข้านะคะ วัดผาซ่อนแก้วบรรยากาศดีมากเลยนะคะเพื่อนๆเดือนนี้เดือนกุมภานะคะ เพื่อนๆดูสิคะ อืม สวยจังเลยค่ะเพื่อนๆเอ้ยอยากให้เพื่อนๆมาชมมาเที่ยวดูจังเลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ เราไปเที่ยวกันค่ะเพื่อนๆเราไปไหว้พระกันนะคะเพื่อนๆดูสิคะ ดูบรรยากาศนะคะเพื่อนๆที่นี่ สวยงามมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะที่นี่นะคะมาไหว้พระกันค่ะ ค่ะสวยจังเลยค่ะเพื่อนๆดูบรรยากาศข้างนอกสิคะเพื่อนๆดูสิคะ ดูบรรยากาศข้างนอกกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะภายในวัดนะคะเพื่อนๆสวยไหมคะ ค่ะเพื่อนๆดูสิคะข้างล่าง ข้างล่างก็สวยจังมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะโอ้สวยจังเลยค่ะเพื่อนๆมานะคะเพื่อนๆมาเที่ยววัดนี้นะคะเพื่อนๆมาทำบุญกันค่ะเพื่อนๆสวยจังเลยค่ะดูสิคะบรรยากาศ สวยงามมากเลยค่ะ ไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเห็นหรือยังคะเพื่อนๆ สวยนะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะตอนนี้ก็อากาศประมาณห้าโมงเช้าค่ะ แต่อากาศก็ยังร้อนอยู่ค่ะวันนี้ เพราะเดือนนี้เดือนกุมภาค่ะเพื่อนๆ
ทำให้ไร้เป็นพาณิชย์นะ
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ